สาม
มันบ่ห่วงอะไรอย่างนะมาหมดละหู้ก็จำไผนี่มาแอวหานี่จำได้ก็หู้ก็
ได้ก็
เออไปเถอะไปเถอะอย่าไปอะไรเอาวะมันนะไม่ต้องกลัวมันน่ะไปเถอะนะ
เออ
โอ้บอลงขี้ย่อย
บ่ต้องห่วงหยังละเออ
ต้องห่วงละ
ขี้ย่อย
เออไปสบายเถอะ
เออน้ำน้ำทายละบ่มีละแกบ่มีละแกบ่มีละแกบ่มีละไปแกบ่มีละแกบ่มีละแกบ่มีละ บ่มีละ
โอ้ยน่าเอ็นดูนะ
น่าดูแกบ่มีละ
เออโอ้ย
มาบอกอันนี้ไปอันนี้ก็ไปอ่ะเอาแกอาบน้ำปะกันเอาแกอาบน้ำไป
เออ แกอาบน้ำแกก่อนเออไป
เออแกอาบน้ำลูกลูก
เอาเอาลุงก่อนอาบน้ำไป
เออเอาเอาเอาบ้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 าเอาเอาเอาเสียถอดถอดไม้เสียแกออกกัน
โอ้ เอาลุงก่อนอาบน้ำถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
ไม้ไม้ ไม้เสียแกออกกัน เอาเสียเอาเสียแกออกโอ้โอ้ไปฟังยัดยัดนะ
ถอดเสื้อไป
ครับครับ